การเลี้ยงแพะสร้างรายได้ต่อครัวเรือน นับเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ และความต้องการของคนในชุมชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่นิยมใช้แพะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อบริโภค เพราะทั้งเป็นผลดีในด้านความยากจน และการเตรียมความพร้อมอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลที่เกิดขึ้นใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สำคัญยังสามารถแก้ปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในระดับหนึ่งด้วย ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ฟาร์มดาระฮัมนะคะ เราก็มาดูเลยว่าข้างบนบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลย อยากถามว่าคิดยังไงถึงเลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะนี่คือว่าอนาคตข้างหน้ามันธุรกิจเลี้ยงแพะมันไปได้โดยดีเพราะความต้องการของตลาดนี่สูง ในประเทศไทยเราเนี่ย แพะที่จำนวนเท่าที่มีจะส่งไปมาในบางทียังไม่พอเลย อ่า เหตุผลแบบ หลักๆง่ายๆคร่าวๆก็ถือว่าแบบเอาแบบพอเพียง
แล้ว
เลี้ยง
มีวิธีการเลี้ยงยังไงคะ
การเลี้ยงก็ไม่ยากแพะเราต้องศึกษานิสัยมันก่อนสัตว์ทุกชนิดเราต้องศึกษานิสัยมันก่อน นะอย่างแพะนี่มันกิน หญ้ามันกินหญ้า30%ใบไม้70%แต่ถ้าเป็นวัวมันจะกินหญ้า70-80%ก็กินใบไม้20-30%ทางนั้นก็เลี้ยงปล่อย ตามธรรมชาติเลยไม่ได้มีการให้อาหารไม่ได้มีการอะไรเลยเป็นแค่เราต้องหัดให้มันติดนิสัยว่ามันกินเวลาเท่าไหร่เราต้อนกลับเวลาเท่าไหร่ พยายาม อย่าปล่อยช่วงเช้าเพราะมันเลี่ยงการพยาธิมัน พอเริ่มสาย
แล้ว ค่ะแล้วก็โรค ในแพะ
โรคที่ส่วนใหญ่อะนะที่แพะมักจะมีอาการก็คือว่าพยาธิหนึ่งท้องอืด สองนะที่หลักๆอะที่ต้องระวังให้มากเพราะถ้าท้องอืดช่วงเวลาเสี้ยวนาทีมันก็ตายได้ถึงแม้ว่าแพะมันจะสมบูรณ์ยังไงก็ถ้าท้องอืดมามันโรคมันไว ก็พยาธิในตับพยาธิในอะไร
ส่งตลาดยังไงคะเวลา
ตลาดเราเน้น คือว่าเราไม่ได้เน้นส่ง ว่าเราเน้นลูกค้าที่ต้องการแพะเชือดกุรบานหรือว่าอะไรเชือดเวลาบรรลายอนว่าเชือดกินเพราะแพะในส่วนใหญ่อิสลามเรานิยมกินใช่ไหมก็เลยเลี้ยงแบบนี้เวลาเขาต้องการมาก็ ขายแบบนี้
แล้วเอาแพะมาจากไหน
แพะบางทีชาวบ้าน ที่ขี้เกียจเลี้ยงก็มาขายต่อเราก็รับซื้อต่อ ก็บางทีก็แพะ เขาส่งมาให้ครับ
อาชีพเลี้ยงแพะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน ส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และนำไปสู่ความสำเร็จของการสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงของชุมชนตลอดไป